สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม RV Channel กับ map Forsaken ของปลอมนะครับทุกคน โอเคเริ่มเกมแล้วนะครับเฮ้ยผมไม่ได้เป็นฆาตกรว่ะ วันนี้ผมจะเล่นเจ็ดตาดูเจ็ดตาเลยนะทุกคนไม่เคยได้เล่นเจ็ดตาเลยนะแต่มาลองดู มีใครบาดเจ็บไหม ว้าเอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ อุ้ยนี่นี่นี่คนอื่น ยิงใส่มันซะยิงใส่มันยิงใส่มันผมเป็นตัวพิซซ่านะครับ ทุกคน นี่ตัวนี่ เป็นตัวผมนะครับ ก็คือผมใส่ skin ตัวผมนั่นแหละเอ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นอะไรไม่รู้ โนรีทำอะไรผม แล้วคือใน map นี้มันมีแค่ผมกับ ไอผีเมื่อตะกี้คนเดียวเหรอวะ แล้วก็คนที่เป็นโนรีคนหนึ่งหรือว่ายังมีอีกคนหนึ่งแต่ว่าเขาตายกันหมดแล้วโอ้นี่ไงนี่ไงคนอีกคนที่เหลือ สองคนที่เหลือสองคนที่เหลือ stamina ผมขอให้เต็มขอให้เต็ม ยิงใส่มันยิงใส่มัน เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้มาตะเก้อ่อนอ่อนอ่อนอะไรกันแน่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอผีพิมพ์ว่าอะไรวะ ไอฆาตกรพิมพ์ว่าฉันไม่สามารถอายูได้ คืออะไร ควบคุมตัวเองหรือไง และเคาะด้วย มีคนอู้ไอผีพิมพ์อะไรไม่รู้ ทำเฮียอะไรเนี่ย เอ้า ง่ายมากเลย อะไรวะเนี่ย อย่างรั่ว ผีแม่งฆาตกรแบบมันทำอะไรก็ไม่รู้ผมขอ อ่อนในกะเล่อ่อนอ่อนอ่อน เต้นก่อนแป๊บนึง แต่มันมีให้ อันนี้ผมซื้อหมดแล้วนะฆาตกรอ่ะ มี Herobrine ด้วยนะผม เดี๋ยววันมี1xด้วย แต่ผมจะยังไม่เล่น Herobrine แล้วกันนะทุกคนขอเล่นเป็น John Doe ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่น Herobrine กันนะ นี่เป็นตาที่สองแล้วนะครับทุกคน มาดูกัน ใครจะได้เป็นเฮ้ย ไม่ใช่ผม อูจอห์นโดแบบผมด้วย โหเรานี้เป็นด่านพิกกี้ โหด่านนี้ผมเคยเล่นอยู่ อยู่ไหนวะ ฆาตกรไม่มีฆาตกรหายตัว ฆาตกรหายตัว นี่บอกว่าเนี่ย ฆาตกรไม่ผมไม่เจอฆาตกรแล้วอะ อยู่ข้างบนไหมนะ ข้างบนมีแค่เอาผู้ชายคนนี้ มีแค่ผู้ชายคนนี้เลย ที่เหลือก็ อ่อนในกะเลอ่อน ทุกคนเราก็มาเต้นรอฆาตกรมาฆ่าเรานะครับฆาตกรก็ยังไม่มาฆ่าเราสักที ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ไหนว่าฆาตกร ยังไม่เจอเลย เพื่อนหนีอะไรมา ฆาตกรไปไหนวะ ฆาตกรไปอู้งานไหมนี่ ฆาตกรอยู่ไหนวะ ไม่ยอมเปิดเผยตัว ให้ใครเห็น โคตรรั่วอู้มาแล้ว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 ฆาตกรมาแล้ว ฆาตกรมาแล้วทุกคนฆาตกรมาฆาตกรมา ฆาตกรมาแล้วยัง ฆาตกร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  ฆาตกรฆาตกรฆาตกร โอ้ยโยพิซซ่าผิดอีก อันนี้อะไรอ่ะกับดักเหรอ ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้ว ว้าวผมได้ช่วยผู้เล่นคนหนึ่งไว้ แต่ตอนนี้มันมาแล้วเพราะฉะนั้นก็อ่อนในกันเน่อ่อนอ๋อพิซซ่าฉันยังไม่มาพวกขอโทษด้วยที่ไม่สามารถช่วยนายได้ โอ้ มันมาแล้ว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 เฮ้ยตกลงมาผมตกลงมาผมตกลงมา ฆาตกรตกลงมาไหม บัฟฟาโล ฉะนั้นนายรับสิ่งนี้ไป ขอบคุณ ขอบคุณที่เอ็นดูและติดตามพวกเรานะครับ สำหรับ FC นะครับคำพูดนี้สำหรับ FC เท่านั้นนะครับ โอ้ ฆาตกรว้ายกูกำลังจะตายแล้วช่วยผมด้วย ไม่มีใครช่วยผมเลยเหรอ ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนไหนดีวะ ไปทางไหนผมว่าไม่มีให้ซ่อนแน่เลยว่ะ ตรงนี้แน่เลยขอตรงนี้ขอตรงนี้ โอเค บัฟฟา บัฟฟาโลเอ็นแม่บัฟฟาโลเอ็นแม่บัฟฟาโลเอ็นเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดเท่ากับเราจะชนะแล้ว มีใครเหลืออยู่อีกไหมเหลือครบ3คนเลยอะ ฆาตกรแม่งไม่ได้เรื่องสักกับคน ทางนี้ทางนี้ลองออกไปดูนะทุกคน ทุกคนผมจะลองออกดูนะ3 2 1โอ้ฆาตกรอยู่นี่เลยมาถึงกูเจอฆาตกรเลย บัฟฟาโลแมปพาโลชิก้า ทุกคนทุกคนทุกคน หลบมาห้องครัวหลบมาห้องครัว มาตรงนี้ มาตรงนี้ ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม เวลาใกล้หมดแล้วจะชนะแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ชินเป็นซีนีบานานีนีชินเป็นซีนีบานานีนีว้าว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 ทาลาเลโลทาลาลาทุ่ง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 สาวหัวเลย กูพูดชื่อมีอิตาเลียนเบลอดได้เก๋มาก <coughs> ผมต้องรอนะผมเผื่อ มีอะไร อู้ทุกคนแต่ว่าเลือดผมเหลือนิดเดียวแล้วอะ แถมเวลาตอนนี้ฆาตกรก็ใกล้ที่จะแพ้แล้วอะ แอบก่อนโอเค โอ้ดูเวลาข้างบนนะครับที่มันเขียนว่ารอบสิ้นสุดในนั่นแหละจุดนะครับผมดูได้เลยนะครับโอเคหมดแล้ว โอเคนะครับทุกคนเตรียมตัวรับชัยชนะได้เลยผม เรียบร้อยชัยชนะมาอย่างถาวร เรียบร้อยครับผมได้ชัยชนะมาแล้วอะครับ ไม่อยากจะโม้ ทุกคนเดี๋ยว ตาที่ถ้าเกิดผมได้เป็นฆาตกรจอดูเมื่อไหร่ใช่ไหมทุกคนและรอบต่อไปถ้าเกิดผมได้เป็นฆาตกรอีกผมจะเล่นเป็น Herobrine Herobrine นะครับทุกคน แต่เรื่องผมขอเล่นเป็นจอห์นโดให้ดูก่อนละกัน โอเค โอเครอบนี้เป็น 1x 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 ก็เกลียดชื่อมันชิบหายเลย อุ้ยอู้ด่านนี้เป็นด่านปราสาท 1x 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 มันจะเกิดข้างล่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดข้างล่าง ดูก่อนนะว่ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับตอนนี้ อู้มันแฮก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 ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอที่เป็นคำขอร้องของคนที่กำลังหนีตายช่วยด้วยฉันช่วยเองไปเก็บจิวะ กระโดดไม่ได้ด้วยขอโทษ ทุกคนกูใกล้จะตายจริงๆแล้ว ไม่ตายแบบของจริงเลยอ่ะมันไล่ฆ่าไม่หยุดเลยอ่ะ หลังเวทีปลอดภัย หลังเวทีปลอดภัยพวก เรื่องผมเหลือนิดเดียวแล้ว หลังเวทีปลอดภัยพวก ปลอดภัยกับผีอ่ะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เพื่อนหนีให้รอดเพื่อน โอ้เพื่อนอยู่ในห้องนี้โอ้เหลือเพื่อนคนเดียวโอ้ไม่ใช่เหลือเพื่อนสองคน เพื่อนคนที่กำลังนอนอยู่กับเพื่อนที่ ช่วยเรา เฮ้ยฆาตกรเป็นไอ้ผีนี่ว่ะ โอ้โห ฆาตกรไอ้ผี มันมี skin ผีด้วยเหรอวะ 1x 1x อ่ะผมขอดูก่อนนะ ไข่หนึ่งฟองไข่ โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้เป็นฆาตกรในรอบที่เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเกิดผมได้เป็นจอห์นโดเมื่อไหร่ใช่ไหมผมก็จะเล่นเป็น Herobrine ให้คนดูนะว่ามันมี skin อะไรบ้าง นี่ ดีเพื่อน นายมาทำอะไร คนนี้กำลังนอนอยู่ โอ้เฮ้ยเพื่อนโดนตายไปแล้ว คนนึง เหลือเพื่อนคนเดียวแล้วที่กำลังนอนอยู่ และไอ1 x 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรของมันก็ไม่รู้เลยชื่อก็อ่านยากชิบหายนั่นแหละมันกำลังที่จะ อันนี้มันกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกำลังหาคนที่กำลังนอนหลับอยู่แล้วตอนนี้มันเจอแล้ว บูม แตกไม่แตกยังไม่แตกเหรอฆาตกร ทำบ้าอะไรเนี่ย ยังไม่แตกว่ะ อุ้ย เชดผมว่าเอาเรื่องนะไอคนที่มันหนีฆาตกร 1x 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 เนี่ยไอชื่อที่มันน่าเกลียด ได้นะผมโอ้มันรีเลือดด้วยการแปลงร่างเป็นเลโก้ ผมว่าผมกลับไปใช้ตัวที่ผมอยากจะใช้ที่สุดเลยผมจะมากลับมาใช้ นี่เลยแล้วกัน ใช้ตัวนี้ โอ้ฆาตกรชนะเหรอ โอ้โหแล้วดูฮ่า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 ใหญ่เลย ฆาตกรชนะว่ะทุกคน เนี่ยมีทุกคนเฮลี่บอนเฮลี่โบนมันเขียนเฮลี่โบนนะครับ เราเลือกเป็นด่านกอกกูบี้แล้วกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮโรโบนเนี่ยมันก็คือฮีโร่บายนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าเขาแค่หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เฉยๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้จอห์นโดอยู่ จอห์นโดเวอร์ชัน skin ตัวเอง แต่ตอนนี้คือผมอยากเป็นฆาตกรมาพอในตาที่4แล้วนะครับ เงี้ยฮ่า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 เฮ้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 ทำไมกูอยู่แบบนี้เนี่ย อุ้ยแล้วด่านนี้ด้วยนะเกิดใต้ดินด้วยฉัน ไปไหนกันนะ หาผมไม่ ผมรู้สึกว่าเขาอยู่ข้างบนกันแล้วอะ ทางนี้กันทางนี้ทางนี้ ชินเป็นซีนีบานานีนี่ว้าวว้าววายวายวายมึงมึงมึงพวกมึง เว้ยแม่งตายหากันซะให้หมดนี่แหละตายตาย ตาย ตาย นี่ ไปกิน โดนไหม ชินแปนซีนีบานานีนี่ ว้าวว้าว ไปไหนกันจ้าไปไหนกันจ้า ไปไหนกันโอ้ย ชินแปนซีนีบานานีนี่ อยู่ไว้อยู่ไว้ ตายยังไงนบ ขอฆ่าคนได้แค่คนเดียว โอ้ยนบ มึงหยุดร้องหนสักทีดิกูตีมึงไม่เข้า ตีเข้าแล้วเว้ย ไปไหน ตีเข้าแล้วเว้ย ไปไหน ตีเข้าแล้วฆ่าไปได้คิวหนึ่งคิวหนึ่งโอเคนะผมตามสัญญาถ้าเกิดว่ารอบนี้ผมได้เป็นจอห์นดูแล้วก็ผมจะเล่น Herobrine ให้ดูนะครับผม ซึ่ง อาจจะหลายตาอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าคุณอยากเห็น Herobrine จริงๆเดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่ได้เป็นและครบ7ตาพอดีเดี๋ยวผมก็จะทำเป็น part 2ให้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยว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  กูเอานี่เลย กูจะลงมาทำไมนี่ มาแล้วมาแล้ว แม่งเอ้ย เสียหายเสียหาย ตาย วู้ มาดิ ไปไหนกัน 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 อยู่ไหนวะ แอบอีกห้องนึงมั้ยเนี่ยห้องนี้มั้ยเนี่ย ไม่มีเหรอ ห้องนี้เปล่า กูเจอตัวเดียวแล้วกูเจอโอ้ย มาดิ เจอตัวเดียว ตูม ตายคนเดียวใช่ไหม ใช่ไหมกูตายคนหนึ่ง ไอตัวนี้กูขอเลย มึงคนมึงอีกตัว ไม่ยุ่งกับแผนการกูอยู่นั่นแล้ว เอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ แม่ง น่ารำคาญวะ เตี้ยชิงหมาเกินเอ้ย โอ้มึงรอรอ ช้ามาก กูไล่เบคอนเบคอน เบคอน เบคอนเบคอน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ไล่ฆ่าแล้วนะ อยู่นี่กันนี่เอง เออ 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 เออตายตัวดึง เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้วะเครื่องแพทย์ เหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวแล้วเหรอเราเนี่ยมันเก่งจริงๆเลย เว้ยแต่ว่าแลกมากับการที่เวลากำลังจะหมดแล้วอ่ะทุกคน เชื่อดิมาอยู่ข้างบน มาแล้วนะ คนสุดท้าย ไปหลบไหนวะ เวลาจะหมดแล้วอ่ะ ไม่ ทางนี้ป่ะสิทางนี้ป่ะ ของจริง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  ของจริง ของจริงแล้วทุกคน อุ้ยเหลือคนเดียว อุ้ยทุกคนแพ้แน่ทุกคนแพ้แล้ววันนี้ แต่ว่าผมก็ฆ่าได้เยอะอยู่นะเหลือแค่คนเดียวเอง โอเคตัวรับการยอมแพ้ไปเลย เรียบร้อยครับทุกคนแพ้ไปแล้วนะทุกคน แต่แล้วผมก็ฆ่าคนได้หลายคนอยู่ เนอะเหมือนฆ่าคนได้หลายคนจะตาย หนูก็เห็นเนาะเนี่ยมันเหลือแค่คนเดียวเลยอะนะครับผมตามสัญญา เล่นเป็น Herobrine ให้กับท่านผู้ชมดูแต่ว่าผมจะเล่นเป็น skin ตัวเองแล้วกันนะ ได้เป็น Herobrine นะครับผม โอเคผมจะเล่นเป็น Herobrine นะครับผมในครั้งนี้ แล้วก็ผู้รอดชีวิตผมได้เป็นนี้แหละดีแล้ว นะครับผม โอเคนะครับผมตามสัญญาอันนี้ก็เป็นตาที่5แล้วนั่นเอง โอเค รู้สึกว่าผมจะมาอยู่ในด่านนี้ รู้สึกไม่เจอฆาตกรเลยอะฆาตกรหายไปไหนแล้วอะ ฆาตกรฆาตกรมา ยิงโดนไหมไม่โดนอีก มี skill cooldown skill cooldown แล้ว เดี๋ยว เอาลูกโป่งไปกิน โอ้ลูกโป่งลอยไปไหนวะ เพื่อนมานี่มานี่มานี่ skill ปืนก็ ยังไม่ cooldown อีก cooldown เร็วๆหน่อยนะ skill ปืน เพื่อนมึงมานอนทำอะไรตรงนี้น่ะ นอนด้วย นอนทำอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยเดี๋ยว skill ปืนอ่ะมันไม่ อุ้ย skill ปืนมันมาแล้วขอ skill ปืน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 ตาที่5แล้วใช่ไหมตาที่5แล้ว skill ปืน ขอให้มันยิงโดนได้ไหม skill ปืนอ่ะ โดนไหม ติด stun แล้ว โอ้โห skill ปืนล็อกแล้วไม่ นี่นะ แล้วก็ขอเต้นหน่อยละกันชินเป็นซีนีบานานีนีวาวาวชินเป็นซีนีบานานีนีวาวาว ปืนพังแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ นี่เลยชินเป็นซีนีบานานีนีวาวาวปืดปืดปะตับปิ๊บทุ่ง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 สามเมื่อเลย บ้าละกูเนี่ยบ้าละ เดี๋ยวเจอไหมพวกอยู่ทางนู้นอยู่ตรงนู้น สวัสดี เห็นเต้นด้วยขอเต้นด้วยแล้วกัน อุปกับสายกุบ กุบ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 กับสายกุบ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  อ่อนในกะเลอ่อนอ่อนอ่อนในกะเนอ่อนอ่อนไม่มีคนให้เรากิน กินเลย แต่ว่าแต่เวลามันจะหมดเมื่อไหร่ผมขอซ่อมไฟก่อน อ๋อได้รับการแก้ไขแล้วนะ และฆาตกรอยู่ไหนวะฆาตกรอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้โหลอยไปไหนวะพี่ ผมมาแล้ว เอาไปกิน อะไรวะนี่ ผมตอนนี้ผมมี skill ชุบอยู่นะทุกคน มี skill ปฐมพยาบาลแต่ว่า skill ปฐมพยาบาลมันต้องไอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว skill ปฐมพยาบาลมันต้องใช้ในยามจำเป็นนะครับไอ้ skill ปฐมพยาบาลอะ ต้องใช้ในยามจำเป็นครับเพราะว่ามันจะใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นยังมันใช้ได้หลายครั้งครับแต่ว่ามัน cooldown นานนั่นเองนานมากเลยเกมจบไม่ก็ยัง cooldown ต่อนะครับผม คือมันนานไงทุกคนผมเลยต้องเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆ เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วไอ้ฆาตกรชั่วแกแพ้แน่ แกไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดจากพี่แดงคนนี้ไปได้พี่ RV Channel จะต้องเป็นคนที่เทพที่สุดในแบบนี้ มั้งนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวลาจะหมดแล้วและรู้สึกว่าฆาตกรมันยังไม่ตีกูสักที เนี่ยมันเข้ามาในนี้เข้ามาทำอะไรหนีเรา มันมึงกลัวเวลาหมดไปนี่ จากนั้นก็มาเต้นรอแล้วกัน การเต้นรอจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายความเครียดได้ โอเคเวลาหมด เวลาหมดแล้ว เรียบร้อยผู้รอดชีวิตก็รอดมาแล้ววิ่งดูตัวผมดิเหมือนเครียดอะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวมาดูตาที่6กันดีกว่าเกือบท้ายสุดแล้วตานี้ <coughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ผมจะได้เป็นฆาตกรอีกหรือเปล่าถ้าเกิดผมได้เป็น ทุกคนเตรียมตัวได้ดู Herobrine ในเวอร์ชั่นตัวผมเองได้เลย สำนักงานใหญ่ของ Roblox แล้วกันแล้วเริ่มจากตรงกลางก็ได้ตามเขา หลังจากนั้นก็มา on ในกันแน่ on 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 เนี่ย เฮโลโบลีน อ๋อเขากำลังหมายถึง Herobrine นั่นเองที่ผมกำลังจะรีวิว โอเค มาดูกันตอนนี้ปฏิเสธเอ้าเฮโลเบลูนอ๋อ Herobrine Herobrine แล้วกดยิงทำไมนี่ Herobrine มาด่านนี้เราได้เจอ Herobrine นะครับตาที่6โอเคนะไม่ต้องทำเป็น part แล้วนะครับทุกคนก็จะได้เห็น Herobrine แล้วว่ามันมี skill อะไร อันนี้เป็นร่างโคนะทุกคนไม่ใช่ร่างจริงแต่โอ้ไอ้โอ้โหมันใช้ Herobrine ร่างโอ้โหดู skin Herobrine ดิแม่งมุงมิงจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดวิ่งไม่ได้กดวิ่งไม่ได้ใจเย็นใจเย็นกดวิ่งไม่ได้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วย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 ด้วยหนีเรา skill เปื้อ แม่งเอ้ย เพื่อนจัดการกับมันเลยเพื่อนจัดการกับมันเลย เนี่ยไอ้ฆาตกรมุ้งมิ้งนี่เดี๋ยวมันมี skin นี้ด้วยเหรอวะ ผมขอดูก่อนนะ skin อ๋อนี่ครับผมเมาตาย5นะผม โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ skin ของตัวเองนะครับผม โอ้ตอนนี้ทุกคนกำลังเมามันกับโอ้ โอเคนะผมเดี๋ยวตัดไปตอน แล้วตัดไป แต่ไปตอนที่เกมมันจบกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน นะครับผมมันจะได้เมามันหน่อยๆนั่นเอง นะครับผมแต่ไปตอนที่7กันเลยนะผมแต่ไปตอน เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดไปตอนตาที่7เลยแล้วกันนะทุกคนไป โอเคนะครับผมผลประกาศออกมาว่าผู้รอดชีวิตก็เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองก็ถือว่าดีเป็นระดับหนึ่งเลยแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูตาสุดท้ายกันดีกว่าว่ารอบนี้ผมจะได้รีวิว Herobrine เลยต้องทำเป็น part 2แต่ผมไม่ต้องทำ part 2แล้วล่ะเพราะทุกคนก็เห็น Herobrine กันแล้ว นะผมเดี๋ยวมาดูตาที่7กันว่าผมจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะครับผมก็ใครที่รอผมเป็นฆาตกรนะผมก็จะเล่นให้แบบอ่อนในกันเน่อ่อนอ่อนอ่อนในกันเน่อ่อนอ่อนและก็ยังเหลืออีกนะครับผมก็คือ ซอยซอยนอยกรุงลีซอยมีซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยคลิปมันติดลิขสิทธิ์ปะวะเนี่ยโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนตอนเริ่มแล้วโอเคผมไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับผมก็คงไม่ต้องทำ part เพราะว่าเราได้เห็นฆาตกรกันแล้วนะครับผมทุกคนก็รู้สึกว่า จะเป็น 1x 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 นะครับผมทุกคน แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนนี่ ช่วยออกมาก่อน ช่วยออกมาก่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปูม ปูมปูม stun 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 เป้า stun เป้าหมายถึงกูเนี่ย stun เป้า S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  เพื่อนหนีไป ตอนนี้ 1x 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 ก็เกลียดชื่อแม่งชิบหาย <laughs> เออไอ้เจ้า 1x แล้วกันเรียก 1x เจ้า 1x มันกำลังจะมาฆ่านายแล้วเจ้า 1x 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 1เอ้ย ชั่ว ไอ้ชั่วมันกำลังมาแล้วไปชั่วดิ ว้าวชิงฉงช่างชิงมาชาชาชิงฉงชาชิงเลย มาดิ โอ้โหแล้วดูร่างกายอย่างเท่เลย เฟี้ยวจ้าใครที่อยากให้ผมมาเล่นแบบนี้อีกนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันอุ้ย ตอนนี้รู้สึกเขากำลังบาดเจ็บอยู่ ตอนนี้ 1x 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 ก็เดินมาแล้ว แล้วก็โดนฆ่า มาดิโอ้โห สว่างสแววเลย โอเคนะแล้วปิดคลิปกันเลยดีกว่า นะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้ยโคตรมันเลยวันนี้